ให้ดูความใสความเงานะฮะนี่ฟิล์มของเราเน้นเก็บขอบซ่อนขอบฟิล์มนะฮะ มองแทบไม่เห็นขอบฟิล์มเลยนะ ซ่อนอย่างดีเลย หลังจากเราปรับสภาพผิวปรับผิวส้มเสร็จเอารถไปล้างทำความสะอาดเสร็จนะฮะรถต้องสวยต้องสะอาดเลยนะฮะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยก็มาเคลือบกันนะครับผม ของเราพ่นเคลือบให้ 3-4 layer นะฮะ ก่อนติดฟิล์มเราต้องเคลือบให้ก่อนนะครับผม อันนี้เราพ่นเคลือบให้อยู่นะฮะ ส่วนหน้ากระจังหน้านะครับ เคลือบให้เคลือบ ห้องเครื่องนะฮะใต้ห้องเครื่องเราก็เคลือบให้นะฮะ เคลือบให้สวยๆทุกจุดนะ ล้อแม็กนะฮะเคลือบให้ทุกซอกทุกมุมทุกด้าน ขอบประตูนะฮะทุกซอกทุกมุมนะเราเคลือบให้หมดนะ เคลือบเบาะให้ด้วยนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกโปรแกรมเคลือบเบาะด้วยนะครับ ตอนนี้เราเคลือบเบาะแผงข้างคอนโซลให้อยู่นะครับ ผมเคลือบให้ 3-4 layer นะฮะ ดูแลรับประกันให้ยาวๆเลยครับรับประกันความสวยงาม อันนี้ลูกค้าเลือกโปรแกรมเคลือบเบาะด้วยนะฮะ พ่นเคลือบเบาะหนังให้ด้วยนะครับผมกระจกก็เคลือบให้นะฮะเคลือบ ทุกจุดฮะทุกบานนะฮะทั้งกระจกไฟหน้าสเกิร์ตชุดแต่งเคลือบให้หมดขอบยงขอบยางขอบประตู จากเราพ่นเคลือบเสร็จ 3-4 layer ก็มาทาทับเพิ่มความแข็งความหนาให้อีก2 layer นะฮะ กันชนหน้าไฟหน้ากระจังหน้าชุดแต่งสเกิร์ตนะครับเคลือบให้หมดนะครับ ขอบประตูนะฮะทุกซอกทุกมุมนะครับเราเก็บรายละเอียดเคลือบให้หมดนะครับตอนนี้นะครับทุกซอกทุกมุมทุกการ เคลือบให้ทุกจุดครับผม ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการเคลือบ layer สุดท้ายแล้วนะฮะ เดี๋ยวเคลือบจากตรงนี้เสร็จเราก็รอให้น้ำยาเซ็ตตัวแล้วก็อบอินฟราเรดให้ทั้งคันนะฮะหลังจากเราเคลือบเซรามิกเสร็จนะฮะ ทั้ง 3-4 layer แล้วนะฮะแล้วก็รอน้ำยาเซ็ตตัวแล้วก็มาอบกันนะ เราอบให้แห้งทั้งคันนะฮะอบในห้องเลย อบด้วยอุณหภูมิคงที่นะครับ เราอบให้ทุกจุดนะ ไม่มีการขยับรถนะ จากน้ำยาเราแห้งเสร็จเรียบร้อยอบแล้วนะฮะเราก็มาวางฟิล์มกันนะฮะ วางฟิล์มให้เข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ไล่รีดนะฮะ ไล่รีดให้เข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ไล่เก็บงานนะครับ ฟิล์มไปหน้านะฮะเราฟิล์มออกมาติดเข้ารูปเข้ารอยเลยนะ เราตัดออกมาจากเครื่องแล้วก็มาวางไล่รีดให้เข้ารูปเข้ารอยนะ เรามาแกะของศูนย์ออกนะฮะ เราปริ้นออกมาติดให้ใหม่ เรามาแกะตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวจะปริ้นออกจากเครื่องตัดด้วยคอมพิวเตอร์นะฮะ ปริ้นมาติดให้ใหม่ หลังจากเราปริ้นออกมาแล้วก็ วางเข้ารูปเข้ารอยรีดไล่น้ำนะ รีดไล่น้ำไล่ฟองอากาศนะ เราปริ้นออกมาเสร็จแล้วก็มาวางให้เข้ารูปเข้ารอยนะ รีดไล่น้ำไล่ฟองอากาศนะครับ หลังจากเราเคลือบเซรามิกเสร็จอบเสร็จติดฟิล์มเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้ก็เก็บงานนะฮะเก็บรายละเอียดพร้อมส่ง สวยๆใสๆเลยครับ ความใสความเงา สีขาวเงาช่ำๆน้ำยาเซ็ตตัวแล้วนะครับผมให้แห้งเรียบร้อยก็เก็บงานครับพร้อมส่ง วิบวับครับห้องเครื่องนะฮะเราก็เคลือบให้นะ นี่พลาสติกสีที่อยู่ในห้องเครื่องเคลือบให้หมดเลย พลาสติกพวกนี้ไม่เหนียวไม่เหม็นนะ สีใต้ฝาเคลือบให้ด้วยช่ำๆ ดูความเงา ความเงาช่ำๆเลยเคลือบให้สวยๆดูแลกันยาวๆ ให้ดูความใสความเงานะฮะนี่ฟิล์มของเราเน้นเก็บขอบซ่อนขอบฟิล์มนะฮะ มองแทบไม่เห็นขอบฟิล์มเลยนะ ซ่อนอย่างดีเลย ครับล้อแม็กก็เคลือบให้นะฮะ เงาช่ำๆป้องกันรอยขนแมวได้สบายเลยฮะ รอยจากการเช็ดถูรอยจากการล้าง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะฟิล์มแห้งเซ็ตตัวเรียบร้อยฮะ เตรียมส่งนะครับ ความเงาความฉ่ำครับ ฟิล์มไม่มีขอบให้เห็นนะฮะ เราเน้นเก็บขอบเก็บร่องเก็บรอยให้หมด เก็บงานนะครับพร้อมส่งครับ นะฮะแผงข้างเราเคลือบให้หมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เซ็ตตัวแห้งพร้อมส่งครับ ฟิล์มแห้งแล้วนะครับ สไลด์ได้ปกติ ตรงนี้เคลือบให้แล้วฮะ เก็บงานเรียบร้อยฮะจอแห้งแล้วคอนโซลแห้งแล้ว นี่เบาะแห้งเรียบร้อยฮะ มาส่งงาน Honda Civic นะฮะ FE ตัว RS นะฮะคันนี้มีเคลือบเซรามิกมีฟิล์มใสกันรอยนะฮะนี่ฟิล์มไม่มีรอยต่อนะฮะ ไม่มีรอยต่อไม่มีขอบให้เห็นนะฮะเราเน้นเก็บขอบฟิล์มให้สวยๆนี่เก็บงานรอเจ้าของมาชมนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแต่เก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับผม เงา อยู่ในเกรดนี้ อันนี้มีฟิล์มกันรอยด้วยนะฮะแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นมูเซเว่นนะฮะรถ10 กว่าปี กำลังเก็บงานกันอยู่ฮะ สวยๆช่ำๆเลย รอเจ้าของมาชมนะฮะ ฟิล์มก็เริ่มแห้งเซ็ตตัวแล้วน้ำยาก็แห้งเซ็ตตัวแล้ว เรียบร้อย รับแล้วครับ Civic FE เซมิกฟิล์มใส่กันรอย เดี๋ยวเลยครับ สักแป๊บครับมีรถมา อย่าเลย ขอบคุณครับสวยๆใหม่ๆครับช่ำๆดูแลกันยาวๆครับสีขาวมารับเรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือ Yaris เอทีฟนะฮะรอเจ้าของมาชมฮะ Yaris Cross กำลังติดฟิล์มกันอยู่ฮะ